อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เตรียมชม สุพนัท เลสเตอร์ซิตี้เปิดโปรแกรม ห้า นัดแรกในฤดูกาลหน้าเจอใครบ้างไปชม สุพนัทเหมือนตากองหน้าวรคิดของเมืองไทย เตรียมบินไปร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำของอังกฤษ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ แฟนบอลไทยเตรียมชมนักเตะไทยบนเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในฤดูกาลหน้า หลังจากสหพันธ์ฟุตบอลอังกฤษได้ปรับเปลี่ยนกฎใหม่ นักเตะที่ไม่ผ่านเวิร์กพอร์มิตก่อนหน้า สามารถจะลงสนามในลีกอังกฤษได้แล้ว ล่าสุดเลสเตอร์เปิดโปรแกรม ห้า นัดแรกในการแข่งขันเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในฤดูกาลหน้า นัดแรกวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม พบโคเวนทรีซิตี้ นัดที่สอง วันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พบฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ นัดที่สาม วันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม พบคาร์ดิฟซิตี้ นัดที่สี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พบรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ด นัดที่ห้า วันเสาร์ที่ สอง กันยายน พบฮัลล์ซิตี้ลีกที่แข้งไทยได้แต่ฝัน สุพนัทกับจังหวะชีวิตลิขิตให้ได้ซบจิ้งจอกสยาม คงไม่มีอะไรผิดพลาดสำหรับดีลประวัติศาสตร์อีกหนึ่งครั้งของนักเตะไทย สุพนัทเหมือนตาเตรียมย้ายไปเป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ โดยมีกำหนดการบินไปที่อังกฤษในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ จังหวะชีวิตแห่งความโชคดีต่างเข้ามาในช่วงฤดูกาล มีหลายอย่างที่เข้าทางเจ้าแบงค์แบบเต็มๆ ในการไปโลดแล่นที่ประเทศอังกฤษ จะมีอะไรบ้างที่ชะตาฟ้าลิขิตเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาใบอนุญาตทำงาน เมื่อช่วงต้นเดือนมีข่าวใหญ่เมื่อทีมในพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพที่เป็นลีกสูงสุดและลีกรองอังกฤษได้รับไฟเขียวสามารถลงทะเบียนนักเตะที่ไม่ผ่านเกณฑ์การขอใบอนุญาตทำงานโดยมีโควต้าถึง สี่ คนต่อทีมสำหรับใบอนุญาตทำงานในลีกอังกฤษคือด่านสุดท้ายที่ทำให้นักเตะฝีเท้าดีของหลายๆชาติตกม้าตายไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งฟอร์มเทพหรือจะเป็นนักเตะที่เก่งมาจากไหนแม้สโมสรอยากได้ตัวมากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำได้ยกตัวอย่างอังเดรซานโตสกองกลางตัวรุกตัวเทพของเชลซีที่ค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ถูกแจ้งว่าคะแนนขาดเป็นหนึ่งแต้มไม่สามารถขอใบอนุญาตทำงานและอาจจะต้องเล่นยืมตัวในลีกบ้านเกิดในบราซิลต่อไปแต่ทว่าโชคก็เข้าข้างเพราะมีการเปลี่ยนกฎในอีกไม่กี่เดือนต่อมาคือจะเป็นคนใกล้ตัวลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยอีกหนึ่งตำนานเด็กระเบิดที่ฟอร์มเฉิดฉายตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะซึ่งทำให้ตัวเขาได้รับโอกาสไปเรียนต่อม.ปลายที่โรงเรียนเบรนท์วูดเมืองเอ็กเซตประเทศอังกฤษจากพรสวรรค์บวกความมุ่งมั่นตั้งใจลีซอร์เข้าทีมเยาวชนคริสตัลพาเลซในปี สองพันสอง ถึง สองพันสี่ ในวัย สิบห้า ปีก่อนจะไปต่อยอดกับทีมเยาวชนเอเวอร์ตันในปี สองพันห้า ถึง สองพันหก แต่มันก็สุดทางได้แค่นั้นแม้ผลงานจะโดนใจและเจ้าตัวยอมรับว่ามีโอกาสได้สัญญาอาชีพแต่ติดตรงที่แค่ไม่ผ่านเกณฑ์เพื่อขอใบอนุญาตทำงาน ความโชคดีเด้งแรกผ่านไปแล้ว สุพนัทไม่จำเป็นจะต้องไปเริ่มต้นจากลีกรองของยุโรป ซึ่งก่อนหน้านี้คาดว่าจะเป็นลีกเบลเยียม และยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นที่ลีกอื่นนานแค่ไหน ถึงจะมีโอกาสได้มาเล่นที่อังกฤษ เลสเตอร์ตกชั้น แน่นอนว่าทีมจากลีกสูงสุด ตกชั้นมาเล่นในลีกรองอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพย่อมไม่ใช่เรื่องที่ดี แต่กับสุพนัทที่กลายเป็นโอกาสเข้าทาง เพราะการที่ทีมลดระดับลงมาจำเป็นจะต้องปล่อยแข้งตัวท็อปเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อย ยูริเตเลมอง ชักกล้าโซยุนซู นอมปลิตเมนดี้ เดเนียลอามาตี เตเต้ อโยเซ่เปเรส เรอันเบอร์ทราน เจมส์เมดิสัน และฮาเวบาน นี่คือรายชื่อส่วนใหญ่ที่อาจไม่ได้ไปต่อ เท่ากับว่าการแข่งขันก่อนหน้านี้สูงจนเอื้อมแทบไม่ถึง สุพนัทอาจจะต้องไปเริ่มต้นกับ โอ เอส ลูเวน ทีมลูกของเลสเตอร์ในลีกเบลเยียม เพื่อรอทั้งโอกาสและรอใบอนุญาตทำงาน กลับกลายเป็นเข้าทางสุพนัทเพราะการแข่งขันภายในทีม ที่เตรียมปรับสมดุลพอจะเป็นไปได้มากขึ้น เพราะสโมสรอาจจะตัดสินใจไม่ปล่อยยืมตัวและเก็บเขาใช้งานในซีซั่นถัดไป Connection ข้อนี้อาจไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เป็นสายสัมพันธ์แบบไทยช่วยไทย แน่นอนทุกคนทราบกันดีว่าตระกูลศรีวัฒนประภา เป็นเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ และเริ่มสร้างทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ พาทุกความสำเร็จเข้าสู่ทีม ทั้งในและนอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก คว้าแชมป์เอฟเอคัพ สร้างสนามฝึกซ้อมระดับโลก ปลดหนี้ให้ทีม เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท เพราะฉะนั้นการเข้ามาของ King Power ถูกยอมรับจากแฟนบอลและคนในเมืองเลสเตอร์แบบหมดใจ เพราะสิ่งต่างๆไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทั้งความสำเร็จ ความมั่นคงของสโมสร หากไม่มีเจ้าของทีมเป็นคนไทยทีมนี้